สวัสดีครับทุกคนวันนี้คลิปเราจะพูดแบบว่าเสียง
เดี๋ยว เราไม่ต้องกระซิบก็ได้เราพูดเลยเพราะว่าอันนี้คือห้องส่วนตัวนะก็คือห้องของนางเป็ดใช่ไหม
แต่เผื่อบางทีเขาขึ้นมาไงเสียง
อ๋อ
อธิบายกันก่อนทำไมวันนี้ถึงเรามาเปิดอย่างนี้ตอนแรก
จะถ่าย
พวกผมจะถ่ายพี่เคกันแต่เห็นวันนี้เป็นวันเกิดของใครนะ
ใช่ ของแม่คุณตีนนะ
ใช่
ก็คือ
แม่ติ๊กของตินเองนะ
วันเกิด
โอเค
แปลกๆเรียกอย่างนี้แปลกๆเลย
<laughs>
เราจะเซอร์ไพรส์วันเกิดแบบว่าจะทำเป็นแบบถ่ายพี่เคแต่เอาจริงๆเราจะถ่ายคลิปนี้แหละเซอร์ไพรส์วันเกิดเขา
ใช่
ให้เขางงนะ
อ่ะงั้นเรามาเริ่มวางแผนกันดีกว่าแผนแรกคือยังไงคุณตีน
แผนแรกคือเราจะไปบ้านนู้นใช่ไหม
ก็อีกสตูนึงอ่ะอีกสตูนึงเผื่อใครงง
แล้วก็ นั่นแหละ ไปอีกสตูนึงเสร็จแล้วจะเรียกให้แม่ของผมไปแบบว่าเก็บของหน่อย
ช่วยเก็บของช่วยไอ้นี่
ช่วยรื้อของแต่เสร็จแล้วจะ
จ้ะ
ให้พี่เทนกับแพรรี่ไปข้างหลังบ้าน
เพื่อเตรียมรอเซอร์ไพรส์
ใช่แล้วเสร็จแล้วปุ๊บให้แม่เดี๋ยวแม่เขาต้องบ่นแน่นอนว่าทำไมต้องมาหาตอนนี้ พอแบบว่ารื้อๆไปเสร็จปุ๊บเราก็จะเริ่มปิดไฟแล้วก็ร้อง Happy Birthday จบเลย
เอางี้แต่คนถ่ายต้องแอบถ่ายเนียนๆนะไม่ใช่เขาเห็นไม่ได้นะคือคุณต้องถ่ายเนียนๆนะโอเค
เอ้ยถ่ายก็แกล้งกันแบบว่าถ่ายคลิปหาของไง
อย่างนี้ก็ได้
โอเค
โอเคนี่ก็คือแผนทั้งหมดงั้นเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวไปเริ่มแผนดีกว่าเดี๋ยวขอเรียกคุณเทนนิสกับแพรรี่มาก่อนนะ
โอเค
เสร็จแล้วแต่เราจะมีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะจากที่เราบอกว่าเราจะไปด้านหลังครัวใช่ไหมเราเปลี่ยนแผนไปอยู่ตรงบันไดแทน
เพราะว่าถ้าหลังครัว
มันจะรกเกินไป
ไฟ ไม่ใช่โลกไฟมันจะออกได้
ใช่ใช่อย่างนั้นมันจะไม่เนียน
จะได้เนียน
เราต้องไปรอตรงบันไดแทน
คิดว่า แผนนี้จะสำเร็จปะต้องทำยังไงนะ
เดี๋ยว เราจะแอบไปซื้อของที่เซเว่นกันไหม
อาจจะทำไม
เอางี้เดี๋ยวเราจะไป ซื้อของก่อนนะเพื่อมาเป็นแบบเป็นพ็อปสมมติแบบเป็นพ็อปอ่ะเข้าใจไหม
แล้วก็ไปของขวัญวันเกิดแม่ด้วย
ใช่อ่ะ
ที่เซเว่นไปเลย
ไปเลย
คือตอนนี้นะคะ เราก็แบ่งกันเป็น2กลุ่มนะคะ กลุ่มที่มาซื้อของกับกลุ่มที่รออยู่ที่ตึกค่ะ
ใช่ถ้างั้นแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปซื้อของกันดีกว่าไป
ค่ะ
คุณพวกคุณ
นะ
อย่าพึ่งสิ
อ้าว
จะถามเนี่ยว่าซื้ออะไรมาบ้าง
เราซื้อเป็นเทียนมานะอันนี้เป็นเทียนนะครับแล้วก็เป็น
ถือดีๆสิคุณ
แหมผมมีมือเดียวอันนี้ก็เป็นเค้กนะ เป็นเค้กอย่างนี้แล้วก็เป็นอีกอันนึงก็เป็นแบรนด์ซุปไก่สกัดหรือเปล่า
แบนอย่างเดียว
เป็นแบรนด์อย่างเดียวอ่ะ
โอเคงั้นเรารีบกลับดีกว่าไหมเดี๋ยวเขาสงสัย
ไป
ไปเลย คุณได้อะไรไปแล้วบ้างเนี่ย
ผมได้ก๊อต
ได้ไข่เซอร์ไพรส์
แล้วคุณคนนั้นเสื้อฟ้าน่ะ
ผมหาหลายๆอย่างนะ
วันนั้นเล่นยังไงอะ
และ
เป่า
เป่าไงคุณ
เป่าไงอะ
อย่าเป่าอย่าเป่าแหมอันนี้ของเก่านะเฮ้ยของไอ้ความทรงจ
เป่า เออ
ตอนนี้นะคะพวกเรากำลังจะเดินทางกลับแล้วทุกคน แล้วตอนเนี้ยแม่ติ๊กอยู่ที่สตู และพวกเราอยู่บนรถ
ใช่แล้วค่ะ
อยากเห็น TINTIN ไหม
แล้วก็เดินหน้าผมนี่ไม่มี
มาแล้วเขามาแล้ว
วิทุกคนเดี๋ยวไปเจอตอนเริ่มเซอร์ไพรส์การ TINTIN
เขามาแล้วเร็วๆบ๊ายบาย
เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนแผน
ใช่ค่ะ เราจะทำเหมือนแบบโยกฉากไปที่ห้อง TINTIN ค่ะ โยกฉากหมายถึงอะไรหมายถึงเปลี่ยนฉากไปที่ห้องคุณตินค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ก่อนเพิ่งจะล้างหน้าเมื่อกี้เดี๋ยวมัดผมก่อน
ต้องไป
ขอดูกล้องหน่อย
แม่
มุมไหนติน
มุมไหน
มุมตรงนี้ แม่เดี๋ยวแม่พูดตามว่า เฮ้ยเจ้าหนูไปไหนแค่แหละแม่แค่บอกว่าเจ้าหนูไปไหน
เอาเล่นเป็นแม่ปุกกี้เหรอ
ไม่
นายทองเหรอ
จะเป็นแบบเหมือนมาทวงหนี้อ่ะเพราะหนูติดเงินแม่แค่100 เดียวแม่เลยมาทวง
หนูไปกินน้ำก่อนนะหิวน้ำ
ชื่อเรื่องอะไรวะ
ชื่อเรื่อง พี่เคโดนทวงหนี้
นะ
เพราะว่าพี่เคไปซื้อของออนไลน์แต่ใช้เป็นชื่อหนูไง
ก็เลยต้องเก็บที่ห้อง TINTIN แล้วคือเข้ามาในห้องเลยเท่เกิน
นึกว่าเป็นนายทองนะเนี่ย
อ่ะโอเคเดี๋ยวยังไม่ต้องพูดนะยังไม่ต้องพูด
ผมยังไม่ได้
แป๊บนึงเดี๋ยวมาแป๊บนึงเดี๋ยวมาแป๊บนึง
โอ้โหทำไมฉากมันวุ่นวายดูวุ่นวาย
แป๊บนึงก็คนมันเยอะแม่ใจเย็นดิ
เปลี่ยนเกงดีกว่าไหมเกงขาสั้นอ่ะอ๋อโอเค
มาทวงเงิน
อย่าเพิ่งนะ TINTIN รอพี่นับก่อนนะ
อ๋อเจ้าหนูไปไหนอย่างเงี้ยเหรอ
TINTIN รอพี่นับก่อนนะ
นับ3 2 1ก็อ่ะ
3 2 1
ใช่ค่ะ
โอ้ได้เข้าบทพี่เค
3 2 1เริ่ม
เจ้าหนูหายไปไหนเนี่ยมาทวงหนี้ไม่เห็นอยู่ห้องเลย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอบคุณมากขอบคุณต้องบอกว่าขอบใจ
ก็เหมือนแบบว่าให้แม่พูดบทแล้วพอแม่พูดจบเข้ามาเลย
แผนนี้เป็นไงบ้างทุกคน
แผนนี้สำเร็จค่ะถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแผนเยอะก็ตาม
โอ้แสดงว่าเปลี่ยนแผนเยอะมากเลย
แม่ติ๊กรู้ก่อนไหมคะเนี่ย
จะไปรู้ได้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวครับมีอีกสิ่งหนึ่งครับแบรนด์
นี่
โอ้บำรุงสมองโอ้ขอบใจมากหลาน
มีของขวัญให้อันนี้แม่น่าจะไม่เคยเห็นแล้วนะ
คุณหลานให้แบรนด์มาบำรุงสมองหน่อยเห็นอาสมองไม่ดีไง
ไม่ใช่
ขอบใจมากทุกคน
เป่าเค้กเลยค่ะ
เป่าเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคไม่ดับด้วย
อ้าวเอาแล้ว
จะบอกว่าแม่ติ๊กอย่าลืมไปดูคลิปนี้นะคะ
ทำไม
เพราะว่าทุกคนตั้งใจทำให้มากค่ะ
อ๋อโอเคเป็นปลื้มแต่ไม่หยุดอ่ะโอเคดับแล้วเรียบร้อย
ตบมือที่
Thank you thank you
จริงๆที่บอกว่าวันนี้ถ่ายพี่เคใช่ไหมคะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
รับรับรับอ่ะ
ไฟไม่ดับด้วย
อันนี้ของอาพิมพ์แน่เลยสวยมากโอ้มือสั่นเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เค้กเลยเป่าเค้ก
ไหนขอดูเค้กหน่อยสิคะ
สวยบอ งามหลาย
ใครทำคะเค้กนี้
นี่
โอ้ควันเต็มห้องผมเลยเนี่ย
อ้าวขาดไปคนนึง
ใครคะ
อ้าวพุ่มกับ
ไม่เป็นไร
พุ่มกับเรา
ถือของก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงคุณแป๊บนึงนะ เฮ้ย
ดับแล้วดับแล้วเมื่อกี้ไม่ดับ
โอเคขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคน
แม่ ปีนี้ไม่มีอะไรให้ ก็เอานี้ให้ก่อนละกันนะ
อะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าเป็นของขวัญจากความทรงจำ
อะไรอ่ะ
เป็นของเล่นเหมือนตุ๊กตาแม่
เอามาจากตึกใช่ป่ะ
ใช่
โอ้โหเอาขนมยายซื้อขนมยายโอเคโอเคขอบคุณ
คนเก่าๆต้องของเล่นเก่า
โอ้ยโอเคขอบคุณหลายหลายเด้อปังปังปัง
ไปซื้อมาแบบไม่บอกแม่อะ
ซื้ออะไรแม่ซื้อ
ไม่ซื้ออันซื้อป๋าซื้อป๋าซื้อป๋า
โอ้
โอ้ย
ของเต็มเลยของเต็มเลย
ของ
มาเดี๋ยวช่วยถือเลย
ของตัวเองให้ตัวเองแบบนี้เหรอโอ้โหคนลงทุน
เขาเรียกว่าอะไรนะอัดยายซื้อขนมยาย
ขอบคุณย่าขอบคุณอาพิมพ์ แล้วก็ขอบใจเด็กๆทุกคนเด้อ
มีความสุขมากๆเด้อสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ
จ้า
อยู่เย็นเป็นสุข
แล้วก็มีนี่ค่ะ
โอ้ย
ปลาหมอข้างดำเนี่ย
หลานเพิ่งให้แบนมาบวกกับปลาโอ้โหบำรุงสมองกันใหญ่เลยโอ้ยปะโถคือคิดได้ว่ะโอเคขอบคุณขอบคุณหลายๆ
เราขอมอบตำแหน่งนะงานเรายังไม่เสร็จ
โอเคบ๊ายบาย
แม่ คอนเซปต์เราวันเกิดใครคนนั้นต้องเลอะ
เดี๋ยว
อุ๊บ
แม่ไอ้นี่
ขอโปรดตัวเอง
ขอโปรดตัวเองดีกว่า
โอเคโอเคขอโปรดตัวเอง
ขอโปรดตัวเองขอโปรดตัวเอง
ผมบอกเลยทำความสะอาดห้องครั้งใหญ่
เออ ลืมว่ะลืมไป
เราเพิ่งทำ
เอางี้คนทำความสะอาดคือ
คนนี้แหละ
คนนี้แหละค่ะ
เอ๊
บ๊ายบายขอบคุณขอบคุณ
กินเค้กก็แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย